พื่อน
นะ
ขอบใจมากเลยนะเช้าอะตรงเวลามากเลยเอาแหละนะยังไงก็เป็นงานเป็นงานของฉันเทวัน
มึงนอนบ้างยังเนี่ยมึงนอนบ้างยัง มึงนอนบ้างยังเนี่ย
นอนแล้ว
นอนเมื่อไหร่
นอนเมื่อตีสี่เนี่ย
แล้วตื่น
ตีสี่ห้าสิบห้า
อีกห้านาทีเอาไว้ทำไม
มัน ตื่นเต้นไงแหมคนจะได้แต่งงานก็
ตื่นมาเต้นด้วยฟิตน่าดู
มันตื่นเต้นในใจเนี่ยความรู้สึกมันตื่นเต้น
อ๋อล่ะ
ก็จะมาขอสุนันทินีแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยเขาจะยกให้เราหรือเปล่า
อืม
แต่พระองค์นี้ก็น่าจะยกให้ขนาดหญิงพระนารายณ์พระองค์ยังยกให้ท่านพี่เทวินได้เลย
เออ
ไปแล้วที่ไป นิมนต์พระเก้ารูปเป็นไงบ้าง
นิมนต์พระเก้ารูป
ใช่
นิมนต์มาได้แล้ว
อะไรนะมาได้แล้ว
นิมนต์มาได้แล้ว
ครบเลยใช่ไหมเก้ารูป
ได้มาแค่สี่รูป
เอามาสวดงานมึงไงอ่ะ
ทำไมเกิดแก่เจ็บตายครบเลย
เฮ้ย
บ้าเหรอมึงพูดมันไม่ดีแล้วสี่รูปมันไม่ดี
คนละงานแล้ว
มันได้มาแค่นี้จริงอีกห้ารูปมาไม่ได้
ทำไมอะติดใคร
เขาเป็นอัมพาต
โอ้นัดกันเป็นเลย
หมดเลย
เออสามัคคี
ก็ไม่ไปวัดอื่นแล้ว
กูเคลียร์กันเลยได้วงนี้ก่อน ให้ตีไม่อยากจะตีกันพวกแกมันยังไงกันคุยกันซะแล้ว
มันไม่ดัง
เออเนี่ยพอเออเนี่ยตีอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วพอ
เข่งทิ้งเข่งทิ้ง
เออพอบอกให้ตีลิเกหูไม่ดีพอเที่ยวกะหรี่แล้วหูผึ่งทั้งคณะ ยังไงกันวะ สนใจดิลิเกอ่ะ
มึงด้วยแหละ
พูดอะไรโอน่าบ้าเหรอ
เอาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องพระเราเออเราจะแก้ไขยังไงดี
อ้าวจะไปยากอะไรอ่ะพระมีสี่รูปเหลืออีกห้ารูปมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็เอาพระพุทธรูปนี่ตั้งเรียงกันเลย
อ่า
ตั้งเรียงไปเลยไง
อืม ตั้งเรียงแล้วจะสวดยังไงล่ะ
เอ้าถ้าเกิดเขาอยากฟังสวดเดี๋ยวกูเปิดเทปให้
นี่เปิดเทปด้วยไม่ต้องหยอดเหรียญนะ
ไม่ต้องบ้าไม่ใช่ว่าท่าการร้อง
นึกว่าทำบุญไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้พระเดี๋ยวเราแก้ไขได้ไปนิมนต์วัดอื่นมาได้แล้ว
เออ
วงมโหรีล่ะ
ได้มาแล้ว
วง เอางานเดียวที่ งานบวชงานบวชพี่สนุกมากเลย
งานบวชพี่ สนุกจัดจัดเลยอ่ะ
ไม่ได้เต้นเลย
อ่ะ ก็มัวจะถือของอยู่อ่ะไม่ออกมาเต้นน่ะ
ป่าไม่ตื่น
เออเบลไปครูเบลไปงานอื่นครูเบล
วงมโหรี
ใจ
ได้มาหรือเปล่า
ได้ได้ได้
ได้มาใช่ไหม
เอาวงนั้นนะติดแต่ว่าได้วงอื่นมาแทน
วงอะไรอ่ะ
ไอ้อะปีพาดมอนนะ
ปีพาดมอน
บ้าอีนี่เทงทิ้ง
เขามาทำอะไร
ตุ้ม
มีอะไรอ่ะ
จุดพูดฉลอง
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ที่พูดมาเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่งานแต่งแล้ว
งานอะไร
เออ
อันนั้นมันเป็นงานงานไม่ดีงานมงคลใช่
งานอาปมงคล
เอองานศพแล้ว
โอ้โหใจไม่ดีเลยเป็นลางไงก็ไม่รู้เนี่ยสงสัยขอไม่ได้ใช่ไหม
ใจไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ไปไปกลับไปก่อนไม่ขอแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวบนให้ เดี๋ยวบนให้ แม่เขามองอะไรวะ แต่งตัวไม่ดีตรงไหนวะ
ยังไม่ได้ขายยามาอีกเหรอ
รู้ได้ไง
เออ
น่าเกลียด
มึงจะบนหนึ่ง
เดี๋ยวบน
บนเลยเหรอ
อายแม่เขา
เฮ้ยว่ามึงดีดจะยิ่งชัด
สาธุ สาธุเจ้าแม่ยางตัน เจ้าพ่อยางกวง ในเทวันขอสุนันทินีได้ ลูกจัดถวายไอ้นั่นไอ้นี่สาธุโคโยตี้
เออขอบใจมากเลยนะ
เออ
เลี้ยงพันมี
หัวหลีบเข้าเออ
รอเจ้าเลยใกล้ สามโมงเช้าหรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว มึงกับผมเนี่ยอันไหนแดงกว่ากันเนี่ย
ให้มันเข้ายังไง
เออไอ้พงท่านเสด็จยังวะ
ทุกคนโปรดทราบปัจจุบันนี้จักรพรรดิไตรภพเสด็จแล้ว
อ๋อ
เออเดี๋ยวเขาพูดเองเนี่ย
พูดเองเลย